ครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับ ก็ คุณยายท่านบอกว่าใกล้จะแปดสิบแล้ว ใกล้จะแปดสิบเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
ครับคุณยายท่านบอกว่า มีลูกทั้งหมดเก้าคนบอกคุณยาย
ค่ะ
มีลูกทั้งหมดเก้าคนนะครับ คุณยายท่านบอกว่าแต่ก่อนลำบากมากนะครับ
ก็ต้มกล้วยให้ลูกกินอ่ะ
อะไรนะครับคุณยาย
ต้มกล้วยให้ลูกกินแทนข้าวอ่ะ
โอ้ต้มกล้วย
กิน ค่ะกินเกลือปีละถังอ่ะไม่มี
โอ้คุณยายบอกว่าต้มกล้วย ให้ลูกกินแทนข้าว นะครับ
ไข่ลูกนึงก็ใส่น้ำปลาครึ่งขวด
โอ้
แจกให้ลูก แต่ไม่เคยไปยืมเงินใครมาซื้อให้ลูกกินนะเพราะว่าคิดว่าเราน่ะ ไม่มีทางที่จะได้เงินตรงไหน
โอ้ครับ
พอเย็นมา ก็ไปเก็บผักบุ้ง ผักบุ้งหาบกระจาดอย่างเงี้ยถึงถึงงวงเลย เอามานั่งเรียงเอาลูกกินนมด้วยเรียงยอดผักบุ้งด้วย
คุณป้าท่านเท่าประวัติให้ฟังนะครับ นะ แบบนี้ผมจะร้องเหมือนกันนะคุณป้านะ
แต่แต่ก็ยังตอนที่ตอนที่ลูกเรียนอยู่ยังเลี้ยงย่าย่าป่วยอาการหนักด้วยนะ
โอ้ครับ
ก็มามาเยี่ยมย่าที่อนันต์เอาพริกมาจากลำลายด้วย มาขายที่ลพบุรี พอเย็นก็เข้าอนันต์เยี่ยมพ่อย่า
โอ้
ตีสี่ตีห้า ก็เอาพริกไปขาย แต่ลูกก็ดี
สี่
เราตั้งใจว่า แม่ลำบากขนาดนี้ยังไงไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนแม่ แต่ก็ได้อย่างใจคิด แต่ตอนนี้ลูกก็มีการศึกษาปริญญาตรีกันเกือบหมด
โอ้ ประสบผลสำเร็จเกือบทุกคนเนาะคุณป้าเนาะ
ค่ะคนโตก็เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์คนสองก็เป็นข่าวกรองอยู่เขมร
นะครับ เป็นข่าวกองอยู่ที่ไหนนะคุณป้า เขมร
ค่ะ
เขมรกัมพูชาบ่
ค่ะ
โอ้
คนคนที่สามก็ขับรถตู้ สองคันรถตู้สองคัน
อืม
คนที่สี่ คนที่สามเป็นผู้หญิงคนที่สี่ขับรถตู้ มีผู้หญิงสองคน เก้าคน
โอ้คุณป้า เล่าประวัติ นะครับความเป็นมาให้ฟัง
แต่ผู้หญิงคนที่เก้า เรียนเก่งกินเก่ง ขนาดขั้นเทพแต่ไม่จริงจัง
อืม
เหมือนเป็ดว่ายน้ำได้ ว่ายน้ำได้กินได้
<laughs>
แต่ตอนนี้เป็นหัวหน้าไอโฟนอยู่นี่เป็น
นี่แหละคุณยาย มาด้วยความขยันนะครับ
แต่ตอนนี้ถือศีลแปดดูแลลูกอยู่ตั้งแต่เมษา
บ้านยายอยู่ตรงไหนครับตอนนี้ผ่านมายังนี่ครับ
ผ่านมาแล้วค่ะ
ผ่านมาแล้วเนาะคุณยายจะเดินถึงไหนครับวันนี้
ตั้งใจเท่าที่จะเดินได้
จะเดินได้เนาะคุณยายเนาะ
แต่ว่าลูกก็บอกแม่กลับเถอะ
ยัดน้ำมนต์ไว้ได้เลยนะจ๊ะ เอาดึงไว้ได้เลย
คุณยายท่านบอกว่า
ก่อน
ส่งหลวงตาถึงที่จะไปส่งได้นะครับ
แต่ก่อนลูกลูกไปไปฝึก ไปฝึก เราก็เดินจงกรมทั้งคืนเลยไม่นอน เพราะว่ากลัวลูกไม่ปลอดภัย
อืม คุณยายเล่าประวัติให้ฟัง เป็นประวัติคุณยาย แต่ก่อนคุณยายบอกว่าไร่ละแปดสิบบาทนี่สมัย หลายปีแล้วเนาะครับ
พอลูกชายก็อายุหกสิบแล้วอ่ะ
อ๋อตอนนี้คุณยาย บอกว่าลูกชายหกสิบ ไร่ละ
ได้แล้วแปดสิบบาท
ไร่ละแปดสิบบาทโอ้ยถ้าทุกวันนี้เนาะคุณป้าไร่ละแปดสิบบาทนี่ผมรวยเลย
แต่ไม่ซื้อไปดู ไร่ละร้อย
โอ้ สมัยก่อนไม่แพงเนาะคุณป้าเนาะ
ค่ะ
ไอ้วัววัวตัวละกี่บาทตัวละสองบาทบ่
ถึงก็เลี้ยงวัว เลี้ยงวัวสิบกว่าตัวเอาไว้ส่งลูกเรียน
อืม
เพราะว่า พ่อเขาก็ไม่สบายด้วยนะ
ครับ
ไม่สบายเราต้องเป็นผู้นำ คือต้องออกไปบริหารลูกน้อง คือไปรับมาวันละสิบบาทไปก่อนอ่ะค่าแรงอ่ะ
วันละสิบบาท
ค่ะ
อืม
แล้วรับจากชัยภูมิ เอารถไปรับไปส่งเลี้ยงสามเวลา ข้าวโพดถังละสิบบาท แต่ก่อนอยู่ในไร่ก็ทำเหล้าทีละกระสอบ
นะครับ อืม
คนไหนมากินเหล้าแถมไก่ให้ตัวหนึ่ง
<laughs>
วัวอีกคู่หนึ่งคนไหนเอาวัวไปใช้เขาก็ไม่ให้ค่าแรงวัว
อ๋อ อ่ะนี่ครับคุณยายก็เล่าให้ฟัง นะครับก็ขอบคุณคุณยายมากนะครับนี่ก็หลวงตาท่านจาริกธุดงค์นะครับมาถึง โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยหินนะครับ อ่าห้วยหินนะครับ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยหิน อ่ะคุณยายท่านก็เล่าประวัติคุณยายให้พี่น้องฟัง นะครับ ครับสมัยก่อนนะครับ อ่าปู่ย่าตายายนะครับท่านก็จะมีเรื่องเล่าให้ อ่าพี่น้องลูกๆหลานๆนะครับได้ฟังนะครับประวัตินะครับก็มี อ่าทุกคนนะครับอ่า วางได้เลยนะครับคุณป้านะ ดอกไม้นำไปบูชาพระที่บ้านนะครับ
ลูกจะไปสอบในไร่ก็ยกกุ้งขายไก่ส่งลูกไปสอบเรียนในร้อย
ขายไก่
ขายไก่ตัวหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
โอ้
ยกกุ้ง ก็ไปติดตัวสำรองที่สิบหกมา
อ่ะสาธุสาธุครับยกน้ำพี่ยกน้ำด้วยยกน้ำด้วยครับผม อ่ะสาธุสาธุ
ค่ะสาธุค่ะ
อ่ะตอนนี้หลวงตาท่านจะแวะห้องน้ำก่อนนะครับในช่วงเช้า อ่ะ อ่าพี่น้องก็รอข้างนอกก่อนนะครับ อ่ารอข้างนอกก่อนให้หลวงตาท่านทำธุระส่วนตัวก่อนนะ
วันนี้เข้าไปวันนี้เข้าไปครับ
ครูบาไก่บ่ไปบ่ ครูบาไก่ท่านแข็งแรงนะครับท่านไม่ค่อยเข้าห้องน้ำ นะครับ
เนนครับเนนฉันมะขามป้อมไป
มีแต่เนนเมื่อคืนเนนท้องเสียขี้ไหลทั้งคืนเลยครับ
ฉันมะขามป้อมกับน้ำกันตั้ง
<laughs>
ครับ
อย่าพูดอย่างนั้นนี่เนนอาย
เนนบอกอย่าพูดเรื่องจริงเป็นเป็นเรื่องจริงเนนบอก
เนนผม เมื่อคืนผมไลฟ์สดไว้นะครับเนนเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งนะครับผมก็คิดว่าเอ๊ะเนนไปไหนเนาะที่ไหนได้เนนท้องเสีย
ถ่ายกันเนนได้นะถ่ายกันเนนได้
อ่ะ สามเณรอายนะครับ สามเณรพราหมณ์นะครับ อ่ะ สามเณรตอนนี้ ข้างในย่ามนี่มีอะไรบ้างครับผมขออนุญาตถามสามเณรเด้อ มีอะไรบ้างครับวันนี้ ฮะ มีลูกอมโอ้ย หายอ่าสามเณรพราหมณ์บอกว่าหายท้องเสียแล้ว นี่น้องชายนะครับนี่น้องชาย น้องชายฟันน้ำนม <laughs>
วันนี้ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะสั่งเลยนะครับผม
อ่ะอะไรพี่ สามเณรพราหมณ์นี่มีพี่น้องทั้งหมดสามคนนะครับ อ่าเป็นคนราชบุรีนะครับอยู่ที่ราชบุรีเมืองโอ่งนะครับอ่าพ่อชื่อเอกนะครับ เอกเมืองโอ่งราชบุรี ก็มีพี่น้องสามคนสามเณรพราหมณ์นี่เป็นคนที่สอง นะครับพี่คนโตอยู่ที่บ้านนะครับตอนนี้พ่อกับแม่ก็มาเดินร่วมกับหลวงตานะครับคอยช่วยยกน้ำยกนม นะครับอ่าพี่เอกก็จะอยู่ข้างหน้านะครับแม่เนียนก็จะอยู่นู้นบนรถตู้คอยจัดนมให้คนชราคนท้องนะครับ อ่าส่วนตัวเล็กนี่ก็เป็นคนสุดท้องทั้งหมดมีสามคนนะครับ ทั้งหมดมีสามคน ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจณีนะครับสวัสดีครับ
หมอสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะคุณหมอ